สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา demo หรือทดลองการใช้งานโปรแกรม Back Office ร้านอาหารให้ดูนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะดูยอดขายจากโปรแกรมอาหารที่ทาง Littosoft ผลิตขึ้นมานะครับ สามารถดูได้จากที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะดูผ่านทางมือถือหรือ Tablet กันนะครับ โดยปกติแล้วจะดูกันผ่านทาง พี ซี ครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ เราก็ต้องดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่ Google Play ครับนะครับ พอ Google Play เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ อยู่ที่หน้า Google Play นะครับ โดยปกติเราจะเป็นแบบนี้นะครับ Google Play หรือ Play Store นะครับ ของตัวทาง Google นะครับ ให้เรา search หาคำว่านะครับ โดยกดปุ่มด้านด้านขวาบนนะครับ Back Office Food นะครับ ตัวนี้เลย Back Office Food นะครับ กดคลิกเลือกที่ Back Office Food ครับ ให้กดปุ่มติดตั้งครับ ยอมรับครับ ตัวโปรแกรมก็จะดาวน์โหลดมานะครับ ใส่ลงไปในเครื่องนะครับ ก็จะรอสักพักหนึ่งนะครับ เราสามารถดูได้ทั้งระบบ Wi-Fi และ สามจี นะครับ ลูกค้าจะอยู่นอกสถานที่อยู่ที่ใดก็ได้นะครับ เพียงแค่มีมือถือกับตัว Tablet นะครับ ก็จะสามารถดูยอดขายได้นะครับ จากปกติที่ดูผ่านทาง พี ซี นะครับ หรือหรือดูจากเครื่องคอมนะครับ จะใช้จะใช้ดูไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องก็จะต้องดูดาวน์โหลดมา ต้องดาวน์โหลดมาในเครื่องของ Tablet นะครับ โอเค รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อโปรแกรมติดตั้งเสร็จนะครับ ติดตั้งเสร็จจะเปิดโปรแกรมจากปุ่มเปิดด้านนี้เลยก็ได้ ขวาบนนี่นะครับ ข้างบนถอนการติดตั้งก็ได้นะครับ หรืออยู่ที่หน้าจอก็ได้นะครับ โปรแกรมจะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ หน้าจอของตัว Android นะครับ ให้เราคลิกเลยครับ ที่ Back Office Food นะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ให้เราคลิกเลือกที่รหัสร้านค้าครับ ที่ลงทะเบียนไว้กับทางโปรแกรมผมนะครับ อันนี้คือข้อมูลสมมุตินะครับ เดี๋ยวผมจะต้องใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลองกดปุ่มค้นหาดูนะครับ ถ้าสมมติไม่เจอมันจะให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ตรวจสอบรหัสร้านค้านะครับ เราใส่เข้าไปใหม่ครับ กดปุ่มค้นหาอีกทีหนึ่ง พอกดปุ่มค้นหาปุ๊บ ถ้าเจอชื่อร้านก็จะปรากฏขึ้นมาครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่รหัสเข้าไปนะครับ รหัสตรงนี้เหมือนกับรหัสโปรแกรมร้านอาหารเลยนะครับ เข้ารหัสอะไรจากโปรแกรมร้านอาหาร ให้เข้ารหัสนั้นกับตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ตัว Back Office หลังจากใส่รหัสและรหัสผ่านเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่มเข้ารหัสเข้าระบบได้เลยนะครับ พอเข้าระบบปุ๊บก็จะปรากฏขึ้นมาครับ จะมีเมนูวัตถุดิบนะครับ ทะเบียนบุคคล สรุปยอดปรับปรุงคลังสินค้า สรุปยอดขายแยกตาม ประเภทต่างๆนะครับรายงานอื่นๆครับเราลองคลิกดูที่เมนูวัตถุดิบก็จะมีปรากฏขึ้นมานะครับเรากดดูที่ทะเบียนบุคคลก็จะมีปรากฏขึ้นมานะครับสรุปยอดปรับปรุงคลังสินค้าก็จะมีปรากฏขึ้นมาเหมือนกันนะครับแยกตามคล้ายๆกับโปรแกรมร้านอาหารเลยนะครับลงรับใบเสร็จรับเงินเรียงตามเมนูยอดขายต่างๆนะครับนะสมมุติเริ่มต้นอันแรกเลยเรียงตามรหัสนะครับพอปรากฏขึ้นมาเสร็จปุ๊บคลิกเลือกขึ้นมานะครับโปรแกรมก็จะแสดงขึ้นมาครับว่าเมนูทางร้านอาหารเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับราคาที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับอันนี้นะครับด้านล่างก็จะมีการแสดงรหัสเพิ่มเติมนะครับถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราอยากจะดูทั้งหมดนะครับในกรณีที่เราอยากดูทั้งหมดเราก็สามารถที่จะคลิกเลือกได้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บถ้าสมมติว่าเราต้องการแยกตามประเภทนะครับอาหารประเภทแนะนำเรากดดูรายงานนะครับก็จะปรากฏขึ้นมาอาหารที่แนะนำนะครับเราเลื่อนลงมานะครับถ้าเลื่อนลงมาอีกจะสังเกตได้ว่าจะมีเมนูแสดงขึ้นมาอีกนะครับถ้ามุดเลื่อนลงมาสุดทางปุ๊บก็จะแสดงขึ้นมาว่าแสดงข้อมูลครบแล้วนะครับนั่นแสดงว่าข้อมูลที่เราแสดงขึ้นมาเนี่ยครบแล้วนะครับกดปุ่มออกนะครับก็สามารถดูได้อีกครับวัตถุดิบวัตถุดิบตามรหัสนะครับแยกตามประเภทต่างๆนะครับทะเบียนตามบุคคลอันนี้คือทะเบียนลูกค้าของเราหรือว่าพนักงานของเรานะครับมีใครบ้างนะครับผู้ขายมีไหมถ้าสมมติว่าไม่มีข้อมูลนะครับมันก็จะปรากฏว่าไม่มีข้อมูลครับทะเบียนพนักงานมีใครบ้างของเรานะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็พวกปรับปรุงสินค้านะครับก็พวกสรุปใบสั่งซื้อต่างๆนะครับว่าเราทั้งวันเนี้ยทั้งวันแต่เราเลือกเนี่ยมีวันไหนบ้างมีอะไรบ้างที่เข้ามานะครับอันนี้ก็อาจจะเลือกผมขอย้อนไปไกลหน่อยนะครับ Database ผมไกลนิดนึงนะเสร็จแล้วปุ๊บกดปุ่มดูรายงานนะครับอันนี้คือไม่มีข้อมูลนะครับไม่มีข้อมูลการทำงานเข้ามานะครับก็จะแสดงขึ้นมาว่าไม่มีข้อมูลนะครับเรามาดูยอดขายกันเลยดีกว่านะครับยอดขายครับเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับปึ๊บนะครับกดไม่โดนนะครับโอเคผมยกตัวอย่างไปที่ตัวนี้แล้วกันนะครับดูรายงานปุ๊บก็จะปรากฏขึ้นมานะครับว่าเรามียอดขายอะไรบ้างนะครับประเภทอะไรบ้างสมมติเลื่อนลงมาปุ๊บแสดงครบแล้วก็เรียบร้อยครับมีเลขที่บินอะไรบ้างนะครับก็จะปรากฏขึ้นมานะครับเมนูขายดีครับดูปุ๊บก็จะปรากฏขึ้นมาเหมือนกันนะครับประเภทอะไรเลขที่บินอะไรนะครับว่าใครวันนี้มีขายอะไรออกไปบ้างนะครับครับอันนี้ทะเบียนตามประเภทแยกยอดขายนะครับรายงานอื่นๆพวกวัตถุดิบใช้ไปครับกดดูมีการใช้งานอะไรไปบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการดูรายงานผ่านทาง Tablet หรือ mobile นะครับ โอเค ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ